Moto Razr Plus 2023 อยู่ที่นี่แล้วค่ะ ทุกคนรู้ว่าอุ้มตื่นเต้นและอยากได้มันขนาดไหนใช่ไหมอุ้มเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็ลุ้นแบบอุ้มเช่นเดียวกัน ตัวนี้เนี่ยมันมีหลายชื่อมากๆนะคะ อย่างในประเทศจีนเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า Moto Razr 40 Ultra ใช้ชื่อนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าในอเมริกาเนี่ยเขาจะใช้ชื่อ Moto Razr Plus 2023 เพราะฉะนั้นไม่รอช้าแกะกันเลยดีกว่า เดี๋ยวอุ้มขอแกะนะคะ ตัวฟิล์มด้านนอกตรงนี้ออกก่อนนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลย คือจะบอกว่าแต่งตัวมาแบบนี้ไม่ต้องเดาสีแล้วป่ะว่าจะเป็นสีอะไรนะแต่ว่านี่อยากให้ดูด้านหน้านิดนึงนะคะ ที่หน้ากล่องตรงนี้นะคะ มันจะมีเขียนว่า Pantone นะ แล้วบอกสีเลยละกันนะคะ เครื่องนี้สีชื่อว่า Viva Magenta ให้อุ้มเทียบเหรอ มันก็คือสีชมพู Shocking Pink นะคะ เดานะอุ้มคิดว่าน่าจะคล้ายๆกับตัว V3 เนี่ยที่อุ้มโชว์ให้ดูกันไปเมื่อเช้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นแกะกันเลยดีกว่า อยากรู้แล้วนะไป เขาวางความ เดี๋ยวยังไม่ให้ทุกคนดู ให้ทุกคนดูแบบโอ้ สี colorful มาก แม่เจ้า นี่กูสาใส่สีชมพูสดขนาดนี้มานะคะ จะมาสู้กับ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน เดี๋ยวค่อยมาดูสีกันนะคะ ว่าสีเป็นยังไง ดูอุปกรณ์ในกล่องนิดนึงละกัน ชั้นแรกนี่คืออะไร น่าจะเป็นตัวเคสนะคะดูนี่ก่อนละกัน มันจะมีอะแดปเตอร์มาให้นะคะ มีอะแดปเตอร์ แล้วก็ยังมีตัวสายชาร์จมาให้ สายชาร์จจะเป็น USB Type A to USB Type C นะคะสำหรับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอพามาดูเคสนิดนึงค่ะ ว่าในกล่องนี้ให้อะไรมาบ้างนะแวบโอเค ก็จะมีเป็น เฮ้ย เคส อ๋อ ใช่ คือตัวเคสเขาเนี่ย มันจะเป็นแบบเคสใสนะคะ แต่ว่ามันจะมีสีมาให้ด้วย เนี่ย มันจะมีสีตรงนี้มาให้นะคะ แต่เคสใสแบบนี้นะ ระวังเป็นรอย เครื่องเป็นรอยนิดนึงนะคะ นี่พอมันใส่ด้วยกัน มันก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ จะเป็นสีแบบนี้เลย อ่ะ ไม่เป็นไรช่างมันนะคะ ไม่ค่อยได้ใส่อยู่แล้วสำหรับเคสนะกล่องนี้ก็น่าจะเป็นที่จิ้มซิมนะคะ แล้วก็มีคู่มือเล็กๆน้อยๆ ช่างมัน มาดูตัวเครื่องที่เรารอคอยกันมานานดีกว่านะ ทำไมถึงตื่นเต้นกับตัวนี้มาก ก็ต้องบอกว่านี่จะกลายเป็น benchmark ใหม่ของ Galaxy Z Flip 5 และมือถือจอพับได้ที่เป็นทรงฝาพับตลับแป้งในวงการต่อจากนี้อุ้มขอยืนยันคำนี้เลยนะคะ มาดูกัน ไป เฮ้ยตื่นเต้นอะตื่นเต้นอะตื่นเต้นอะ โอ้โห โอ้โห สีแสบสันมากทุกคน บอกเลยว่ามันออกไปในโทนแบบแดงอะไม่ใช่แค่ชมพูนะคะ เป็นในโทนแดงอุ้ยสีสดมาก สีสดมาก สวยเลย แล้วจะบอกว่ามันชมพูใช่ไหมอันนี้คือชมพูใช่ไหมอันนี้เนี่ยไปในทางแดงเลยนะคะ นี่คือสี Viva Magenta โอ้โห ให้ดูนิดนึง สังเกตดูว่ารอยพับเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลย น้อยมากนะคะ ระหว่างนี้ขออนุญาตเปิดจอก่อน และที่อยากจะตื่นเต้นไปพร้อมๆกับทุกคน <gasps> โอ้ย จอด้านหน้า เดี๋ยวดู ใหญ่มาก <laughs> นี่คือจอที่ทุกคนรอคอยแน่นอนนะ ด้วยความใหญ่อลังการนะคะ เอามาเลยได้ไหมเดี๋ยวรอก่อนนะ งั้นระหว่างนี้นะคะ อุ้มขอไป setting ก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน ไปลอง test กลับมาแล้วนะคะ จะบอกว่าทุกอย่างในสมองตอนนี้พรั่งพรูอยากเล่าให้ฟังหลายเรื่องมากทุกคน แต่เวลาเนี่ยไม่น่าจะพอนะคะ ด้วยความที่อยากจะตัดแล้วก็ขึ้นวันนี้เลย เพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวอุ้มจะขอยกนะการเทียบนะคะกับเพื่อนๆนะ ทั้งตัว Oppo Find N2 Flip นะคะ แล้วก็ Galaxy Z Flip 4 เนี่ยไปอีกคลิปหนึ่งขอแยกคลิปนะ เพราะว่าคลิปนี้อยากจะโฟกัสนะคะที่ตัว Moto ตัวนี้แล้วก็หน้าจอด้านหน้าตรงนี้จริง แต่ว่าไหนๆทุกคนก็เข้ามาดูแล้วนะคะ อุ้มเทียบจอด้านหน้าให้ดูกันนิดนึงแล้วกันเนาะ อย่างที่เห็นกันค่ะว่าจอของฝั่ง Moto เนี่ยถือว่าทำออกมาได้เต็มแผ่นมากที่สุดนะกับขนาดหน้าจอด้านหน้านะคะอยู่ที่ 3.6 นิ้ว เทียบกับฝั่ง Oppo นะคะ ซึ่ง Oppo เนี่ยจริงๆก็ทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะ จอด้านหน้าของ Oppo เนี่ยจะอยู่ที่ 3.26 นิ้วค่ะ แต่ว่าเขาวัดกันที่ความยาวเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยพื้นที่ตรงนี้ก็จะหายไปนะคะ ถ้าเทียบกับทาง Moto เขา แต่ว่าถ้าฝั่งนะ Z Flip 4 ตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยแอบไม่ค่อยอยากเทียบเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าจริงๆเดี๋ยวมันก็จะออกตัวใหม่ออกมาแล้ว ซึ่งเราก็เห็นกันแล้วแหละว่ามันน่าจะออกมาเต็มจอมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าบอกก่อนละกัน ถ้าเทียบกันเลยนะตอนนี้ตัวนี้หน้าจอด้านหน้าจะอยู่ที่ 1.9 นิ้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังเลยก็คือเรื่องของขนาดความหนาเนี่ยเวลาที่พับนะคะ Moto ทำได้โคตรดีทุกคน Moto คือตัวที่บางที่สุดนะคะใน 3 ตัวนะตอนนี้เทียบให้ดูกันนะคะ จริงๆ Samsung เนี่ยก็ทำได้บางมากๆแล้วแหละ แต่ว่า Moto ทำได้บางมากกว่าอีกนะคะ เวลาวางเวลาจับเนี่ยจะรู้เลย แล้วก็ฝั่ง Oppo นะคะกับฝั่ง Moto เนี่ยจะปิดได้สนิทแล้วนะ แต่ว่าฝั่ง Samsung นะคะก็ยังปิดไม่สนิทอย่างที่เรารู้กันนั่นเองประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับการเทียบคร่าวๆเพราะว่ามันมีอีกเรื่องนึงที่อยากจะเล่าจริงๆนะก็คือเรื่องของจอด้านหน้าทำอะไรได้บ้างอุ้มสรุปให้ฟังกันเราจะมีมือถือจอด้านหน้าใหญ่ๆไปทำไมในเมื่อเราเปิดมาใช้ด้านในก็ได้ คำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่ทุกคนเนี่ยอยากรู้แต่ว่าถ้าใครใช้มือถือจอพับได้อยู่จะไม่ถามประโยคนี้ออกมาเลยเพราะว่าเราเองนะคะเราสามารถใช้ประโยชน์เนี่ยจากจอด้านในเนี่ยได้แน่นอนอยู่แล้วแล้วมันจะดีกว่าไหมถ้าจอด้านนอกนะคะสามารถทำอะไรได้มากกว่ายกตัวอย่างเช่นนะคะเวลาที่อุ้มเนี่ยไปกินข้าวกับเพื่อนนะคะอยากจะหารกันอุ้มก็กดได้เลยนะเครื่องคิดเลขนะคะกดออกมาคำนวณปุ๊บปุ๊บปุ๊บหาร3เท่ากับกี่บาทแล้วเราก็บอกเพื่อนได้เลยหรือว่าเรานะคะสามารถจะกดนะเข้าไปเล่นเกมนะคะคลายเครียดได้จากหน้าจอด้านหน้าแบบนี้ยังมีอะไรอีกอ่ะถ้าเราสามารถที่จะเข้านะคะ Facebook ละกันเช็คนิดนึงว่าอุ้ยใครมาตอบอะไรเราบ้างเนี่ยจากตรงด้านหน้าโดยที่ไม่ต้องกางเนี่ยเข้าไปด้านในเลยหรืออะไรอีกอ่ะถ้าเราอยากจะดูคลิป YouTube ได้ไหมอ่ะเราก็เปิดดู YouTube นะคะดูว่าอุ้ยอะไรไปถึงไหนยังไงแล้วนะคะก็กดดูได้จากตรงนี้ทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ตัว Moto นะคะเขาคิดแล้วก็เปลี่ยนแปลงวงการนะตอนนี้เพราะว่านี่ถือว่าเป็นมือถือค่ายเดียวนะคะที่สามารถใช้งานเกือบทุกแอปใช้คำว่าเกือบทุกแอปละกันได้ที่หน้าจอด้านหน้าใหญ่ๆตรงนี้ค่ะเดี๋ยวค่อยๆมาดูกันนะว่ามันเป็นยังไงบ้างเอาสเปคก่อนละกันนะคะจอด้านหน้าตัวนี้ค่ะจะมากับขนาด 3.6 นิ้ว จอตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอ AMOLED Display นะคะ แสดงผลเนี่ยได้ 1,000 ล้านสี Refresh Rate นะ ตัวจอด้านหน้า Refresh Rate ก็อยู่ที่ 144 เฮิร์ตซ์แล้วทุกคน แล้วก็แสดงผลนะคะ สีสันได้สวยงามมากๆเนี่ยแล้วก็การแจ้งเตือนต่างๆของเขานะคะ สามารถแจ้งเตือนได้เหมือนด้านในแล้วลองกดให้ดูนะคะ นี่มีการแจ้งเตือนตรงนี้ อุ้มก็สามารถอ่านได้เลย แล้วก็สามารถที่จะกดเข้าไปด้านในได้เลย หรือกระทั่งแอปพลิเคชันเองก็ตาม อุ้มกดตรงนี้1ทีนะคะ จะเข้าสู่หน้าจอแอป ซึ่งแอปตรงนี้ตอนแรกอุ้มบอกว่าคิดว่าเฮ้ยเวลาเอาแอปออกมาใช้งานข้างนอก มันจะใช้งานยากปะวะ สรุปว่าอุ้มสามารถจิ้มนะคะ ที่ตัวปากกาตรงนี้ อยากจะให้แอปไหนนะมาอยู่ที่ด้านหน้านะคะ เช่นสมมติโอ้ยอุ้มเปิดดูแล้ว อยากให้เอานี้ละกันเว็บตูนนะคะ ใส่เข้าไปปึ้งไอตัวแอปเนี่ยมันจะถูกแสดงผลเนี่ยมาไว้ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวอุ้มจะลองเปิดนะตัว Kakao Webtoon ให้ดูนิดนึง ข้อดีสุดๆไปเลยคือ เวลาที่อุ้มนะคะ อยากจะนั่งอ่านการ์ตูนเล่นๆแบบนี้เราก็สามารถที่จะเปิดนะคะ นี่อุ้มลองอ่านดูเล่นๆนะ แบบนี้แล้วก็เลื่อนดูได้เลยนะคะ ทีนี้แบบนี้มันอาจจะยังไม่เต็มจอใช่ไหมอุ้มยังสามารถจะกดตรงนี้ มันจะมีเป็นแถบนะคะ บางๆตรงนี้ กดค้างไว้ปึ้ง อย่างเท่ คือมันสามารถที่จะขยายนะ กลายมาเป็นเต็มจอสุดๆไปเลยแบบนี้ได้นะคะเดี๋ยวอุ้มให้ดูหน้าชัดๆละกันประมาณนี้เห็นไหมอันนี้คือพื้นที่ของหน้าจอเต็มๆของเขานะคะ 3.6 นิ้วเต็มๆแบบนี้เลย หรือถ้าอุ้มอยากจะให้มันกลับนะคะ ว่าอุ้ยไม่ชอบให้มันมาแบบมาอยู่ในพื้นที่ที่มีตัวกล้องตรงนี้เลย อุ้มก็จิ้มนะคะ ตรงกลางเพิ่มอีกทีหนึ่งมันก็จะกลายเป็นแถบบาร์นะคะ สีดำพร้อมกับ status bar ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้แหละ เดี๋ยวทาง Samsung เนี่ยจะต้องใช้งานเนี่ยอารมณ์ประมาณนี้แน่นอนนะคะ แอบเดาไว้ได้เลยแบบนี้ ไม่ใช่แค่นี้ทุกคน อุ้มยังสามารถจะลากนะคะ นิ้วขึ้นมาปึ๊บ เห็นไหมคุณเห็นอะไร คุณเจอกับแอปพลิเคชันที่เปิดไว้ทั้งหมดแบบนี้ อยากเข้าแอปไหนกดไปได้เลยนะคะ กดจิ้มตรงนี้ขยายมาเต็มหน้าจอโคตรเท่ทำอะไรได้อีกนะคะ ตรงนี้ถ้าเราเนี่ยไม่ต้องการนะคะอุ้ยจะปิดอันนี้แหละ อุ้มก็สไลด์นิ้วออกไปสไลด์นิ้วออกไป เอาง่ายๆทุกคน ซอฟต์แวร์ตรงนี้ทำจำลองจอด้านใน แต่มาแสดงผลที่ด้านนอกเลยต้องใช้คำนี้นะคะอุ้มจะลองเข้า TikTok ให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้างสมมติอุ้มจะดูคลิปแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะกดเนาะ แล้วก็สไลด์ แบบนี้ นะคะ สไลด์ดูแบบนี้ กดไลค์ได้เลยนะ กดหัวใจนะคะ เลื่อนดูคลิปต่างๆ อุ้ยอุ้มไม่อยากให้มันมาบังตรงนี้ กดค้างไว้ ทุกแอปเราจะใช้งานแบบเดียวกันแบบนี้นะคะ ฟังก์ชันทุกอย่างเนี่ยใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่เราอยากได้มากๆนะ เมื่อกี้เนี่ยเป็น TikTok ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะถ้าสมมุติเราใช้ Map เนี่ยเวลาครั้งแรกที่เข้ามานะคะ มันจะบอกว่าขออนุญาตเนี่ยเอามาใช้ที่ external display เพื่อมีการปรับแต่งนะ ปรับแต่งนิดน้อยๆนะคะ สมมุติว่าการต้องการจะ search นะ อยากไปสยามพารากอนคุณเห็นไหมคุณได้เป็น full keyboard แบบนี้ขึ้นมาเลย full keyboard นะคะ คุณพิมพ์ได้จริงๆก็คือไซส์เดียวกับด้านในนะคะ อุ้มพิมพ์สยามพารากอนใช่ไหมกด search ค้นหาปึ้ง อุ้มกดนำทางปึ้ง
Head east.
เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย เท่านี้คุณก็สามารถจะดู map นะคะ ได้จากหน้าจอด้านหน้าตรงนี้ โดยที่คุณไม่ต้องกางจอออกมาเลยต้องการขยายใหญ่ทำง่ายเหมือนเดิมนะคะ กดตรงนี้ค้างเอาไว้ เก๋มากทุกคนอยากให้ดูแอปอะไรอีกเดี๋ยวจะลองเปิดNetflix ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะคะ Netflix นะคะก็จะสามารถแสดงผลแบบนี้ได้เลย หรือว่าจะกางขึ้นมาหน่อยๆนะคะ เพื่อที่จะตั้งดูแบบนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครนะคะอยากจะชมคอนเทนต์ที่อยู่ที่จอด้านหน้าที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุด ตอนนี้เนี่ยฝั่ง Moto เนี่ยทำได้ครบถ้วนมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันไหนๆก็ตาม แล้วอุ้มชอบมากๆเลยในเรื่องของคีย์บอร์ดที่สามารถแสดงผลนะคะ โชว์ขึ้นมาเนี่ยได้เต็มพื้นที่แบบนี้แล้วก็พิมพ์เนี่ยทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะที่ทำได้ดีมากๆเลยก็คือเรื่องของกล้องค่ะ ตัวนี้เนี่ยอุ้มสามารถสะบัดข้อมือแบบนี้นะคะ เพื่อเข้าสู่โหมดกล้องได้เลย กล้องสามารถปรับได้หลากหลายอย่างนะ มันจะมีเมนูอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ กดจิ้มปุ๊บจะโชว์ขึ้นมาแบบนี้เลย คุณต้องการถ่ายภาพวิดีโอนะคะ เป็น photo booth เป็น mirror โหมด portrait นะคะ ก็เลือกจากตรงนี้ได้เลย สมมุติเราเลือกใช่ไหมแล้วเรายังสามารถเลือกนะคะ ระยะของกล้องนะ จะใช้เป็น 1 เท่าหรือว่า 0.5 เท่าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ปรับแต่งได้ โอ้โห บททุกอย่างเลยที่ต้องการจากตรงนี้นะคะ ก็เรียกว่าถ้าสมมุติเนี่ยเราจะถ่ายภาพนะคะ ก็จบที่ด้านนอกได้เลย สามารถชูแบบนี้นะคะ เพื่อจะถ่ายภาพได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าอุ้มกางเข้ามาด้านในใช่ไหมที่จอด้านในแบบนี้ มันเนี่ยจะมีหลาย ๆ แอปที่สามารถเป็นทำ continue จากด้านในด้านนอกแล้วก็ด้านนอกไปด้านในได้นะคะ ทีนี้เวลาที่เราต้องการจะโชว์ใช่ไหมว่าแบบอุ๊ยด้านนอกเนี่ยคนที่เราถ่ายเนี่ยเขาจะเห็นหรือเปล่า ให้เราจิ้มนะคะ ที่มุมซ้ายตรงนี้ สมมุติแบบนี้ใช่ไหมอุ้มก็จะเห็นนะคะ ที่หน้าจอด้านนี้เช่นเดียวกันนะ แล้วก็สามารถจะกดถ่ายนะคะ ซึ่งหน้าจอตรงนี้สามารถเซตเนี่ยให้มันเต็มจอก็ได้หรือว่าแสดงผลนะคะ แบบบุคคลตรงนี้ได้เลยนะ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ว่าดีมากเลยอุ้มกดที่วิดีโอตรงนี้นะคะ คุณดูตรงนี้ในที่สุดเราก็เจอมือถือที่ทำกล้องหน้านะคะ แบบที่สามารถถ่าย 4K ได้แล้ว เป็น 4K 60 fps ด้วยนะ ตัวนี้ใครที่บ่นว่าแบบโอ๊ยทำไมมือถือชอบตัดกล้องหน้านะคะ ถ่ายได้แค่ 1080p ตัวนี้เอาไปเลย 4K 60 fps นะคะ เมื่อกี้ผมลองถ่ายเล่นๆดูก็ถือว่าทำหน้าออกมาได้ใสดี แต่ว่าขอเรื่องภาพเนี่ยขอไป test ก่อนนะคะ วันนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยวไป test ให้ดูทีเดียวว่ามันเป็นยังไงบ้างทีนี้ตัวหน้าจอด้านในตรงนี้นะคะ จะมากับขนาด 6.9 นิ้วค่ะ เป็นหน้าจอ AMOLED Display เหมือนกันนะ ข้างในเนี่ยจอจะอยู่ที่ 165 เฮิร์ตซ์นะคะ แล้วก็ดันความสว่างสูงสุดเนี่ยสว่างจริงนะ อยู่ที่ 1,400 nit กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็หน้าจอตัวนี้ค่ะ ก็เรียกว่าแสดงผลออกมาได้ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นภาพนะคะ หรือว่าวิดีโอก็ตาม ส่วนรอยพับนะคะ รอยพับที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกว่าตัวนี้มันใช้เทคโนโลยีเดียวกับฝั่งพวกแบบ Oppo Vivo นะ ก็จะเป็นแบบหยดน้ำเห็นไหมคะ ก็จะมีเนี่ยเป็นรอย พับบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ เห็นใช่ไหมประมาณตรงนี้เนาะแต่ว่าถ้าเรามองตรงๆนะคะ หรือว่าใช้งานตามปกติเนี่ยก็แทบไม่เห็นเลย ใช้งานไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 3 เดือนเนี่ยรอยมันจะขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีรอยพับเนี่ยเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถามว่ากันน้ำไหมได้เรท IP rating อยู่ที่ IP52 นะคะ ก็จะแบบกันน้ำพวกแบบ splash นะ แต่ว่าไม่สามารถใช้งานนะคะ กันน้ำเนี่ยหนักได้เท่ากับตัวฝั่ง Samsung Galaxy Z Flip 4 นั่นเองนะคะ เอาถือในมือให้ดูอันนี้คือสำหรับตัวหน้าจอนะคะ ด้านหลังกันบ้างดีกว่า นี่สีนี้นะคะ เป็นสี Pantone 2023 ชื่อสีว่า Viva Magenta นะ ตัว Viva Magenta ตัวนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยอุ้มเข้าใจว่ามันจะไปออกแบบโทนชมพู shocking pink นะ เหมือนตอนสมัย V3 หรือเปล่า สรุปว่ามาคนละโทนนะคะ มันออกแดงนะ มันออกไปในทางแบบ แดงเลยนะคะ แล้วก็หลายคนจะบอกว่ามันคือชมพูที่แบบเรียกว่าเกือบเกือบแดงแล้วประมาณนั้นนะคะ สีนี้ก็สวยงามดีค่ะ แล้วก็วัสดุด้านหลังเนี่ยเขาจะทำคล้ายๆกับหนังนะทำให้ไม่ติดพวกแบบคราบรอยนิ้วมือ ด้านหลังก็มีแค่โลโก้นะคะ Motorola แล้วก็ Razr ตรงนี้ตรงบานพับกันบ้างแฟบ บานพับตรงนี้จะเก๋นิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันคือ Pantone นะคะ เป็น Pantone 2023 ตรงนี้เขียนเลยว่า Pantone แล้วก็สีนะคะ Viva Magenta ให้มาแบบนี้เลยเท่ๆนะคะ ตัวนี้จะพับสนิทนะ แต่ว่าแอบติดนิดนึงทุกคน เวลาที่อุ้มเนี่ยไม่แน่ใจทุกคนได้ยินป่ะ ไม่น่าจะได้ยิน เวลาที่อุ้มเปิดขึ้นมานิดนึงนะคะ มันจะมีเสียงแกรบๆนิดๆนะ นิดๆไม่รู้เป็นเพราะว่าวันแรกหรือเปล่านะคะมันจะมีเสียงแกรบๆอยู่นิดๆไม่เข้าใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องลองดูว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยหน้าจอมันยังติดกันอยู่นะคะ ไม่แน่ใจนะ ทีนี้ตัวองศาในการพับนะคะ ตัวนี้ทำได้รองแค่ Samsung Galaxy Z Flip 4 แปลว่าดีกว่าฝั่งจีนตัวอื่นทั้งหมดเลยในเรื่องของการองศาการพับการตั้งนะคะเดี๋ยวลองทำให้ดูนะ สมมุติว่าแบบนี้นะคะ นี่คือ 180 องศานะ อุ้มไล่ขึ้นมา ปึ๊บประมาณนี้นะคะ จะสามารถตั้งได้ที่แบบนี้เลย ความหนืดถือว่าใช้ได้เลยนะ นี่พวกนี้ตั้งได้หมดนะคะ ตั้งได้หมด หนืดอยู่นะ เห็นไหมหนืดดีนะ ประมาณนี้ยังได้เลย ประมาณนี้ไม่มีปัญหานะคะ นี่ยังอยู่ได้เลยนะ อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของโมโตนะคะ เดี๋ยวผมจะลองปิดลงมา ฟึบ แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเสียงเนี่ยในการปิดเพราะดีนะ แล้วก็ความบางนะคะ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลย เวลาที่เรากางเนี่ย ความบางนะคะจะอยู่ที่ 7 มิลนะ เทียบกับฝั่ง Samsung ใกล้เคียงกันมากนะคะ แต่เวลาปิดเนี่ยทำได้ดีมากนะคะ ปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15.1 มิลเท่านั้นค่ะ แล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะคะ น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 185 กรัมนะคะ 185 กรัมประมาณนี้ เทียบกับเพื่อนๆหรอ เบากว่าฝั่ง Oppo แต่ว่าน้ำหนักจะใกล้เคียงกับฝั่ง Samsung เลยนะคะ ก็เป็นข้อดีมากๆ อยู่ในมือประมาณนี้นะคะ อันนี้คือด้านหน้านะ มืออุ้มค่อนข้างเล็กนะคะ ด้านหลังนะ ประมาณนี้ ฟึบ เวลาถ้าเราจะเปิดขึ้นมาใช่ไหมคะ มือเดียวไหวไหม อ๋อมือเดียวก็ต้องดันหน้าจอเอาหน่อยนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราปิดนะก็สามารถปิดมือเดียวได้แบบนี้นะคะ มาดูเรื่องของชิปนิดนึงละกันก่อนจะจบนะคะอันนี้ฝากทิ้งไว้นะ ตัวนี้มาพร้อมกับชิปนะคะ Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะ ไม่ยอมใส่ 8 Gen 2 มาให้กันสักตัวเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมากับแบตนะคะ ขนาดอยู่ที่ 3,800 มิลลิแอมค่ะ ชาร์จเร็วจะเป็น 30 วัตต์นะคะ ไร้สายเนี่ยอยู่ที่ 5 วัตต์นั่นเองนะ การชาร์จเร็วสำหรับอุ้มเนี่ยมันควรจะชาร์จได้เร็วกว่านี้นะคะ แต่อย่างว่าเขาคงรอนะคะ ฝั่ง Samsung ว่าแบบอุ้ยจะอัพขึ้นมาประมาณไหนค่ะ เขาทำตลาดที่ไหนบ้าง ตอนนี้เนี่ยจะมีที่ประเทศจีนนะคะ ประเทศจีนเนี่ยขายแน่นอนนะ ตัวนี้ก็ซื้อมาจากประเทศจีนนะคะ แล้วก็จะมีนะฝั่งอเมริกากำลังจะเปิดจองนะคะ วันที่จำไม่ผิดเนี่ยน่าจะอีกสัก week หน้าประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในอินเดียเนี่ยน่าจะเข้า แต่ว่าในไทยเนี่ยโอกาสค่อนข้างจะต่ำมากๆนะคะ ว่าจะเข้าไทยนะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับ Google Mobile Service อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคุณต้องมาลง Google Play Store ด้วยตัวเองนะลงได้เลยนะคะ เข้าไป search แล้วก็หาเป็น playstore.apk เนี่ยแล้วก็ลงแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ด้วยตัวเองค่ะอ้อขออีกนิดนึงละกันหลายคนจะแบบว่าอุ้ยแล้วมันเล่นเกมได้ที่จอหน้าได้หรือเปล่านะ ก็เกมนะคะเขาจะมีเกมที่จัดมาให้เนาะแต่ว่าสำหรับเกมอื่นเช่น ROV อะไรแบบนี้นะคะ มันจะแสดงผลไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นักนะ เช่นสมมติมันควรจะแสดงผลแนวนอน มันดันไปแสดงผลแนวตั้งอะไรแบบนี้นะคะ ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ ตัวนี้อุ้มซื้อมาอยู่ที่ประมาณ 30,000 ปลายๆนะคะ เป็นรุ่น 512 กิกนะ 30,000 ปลายๆก็ค่อนข้างราคาโหดเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ประทับใจนะสำหรับอุ้มเองถือว่าประทับใจกับตัวจอด้านหน้าแล้วก็โดยรวมนะคะ ภาพรวมของตัวเครื่องเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตไป อีกคลิปหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าถ้าเทียบกับ 3 ตัวตัวไหนเด่นตัวไหนด้อยเรื่องอะไร วันนี้ขอฝากไว้คลิปนี้ก่อนละกันมีคำถามอะไรนะคะ อยากให้เข้าไทยอยากได้มากเลยพี่อุ้มคอมเมนต์บอกกันเลย และเดี๋ยวไว้จะหาอะไรแบบนี้นะคะ มาให้ดูกันอีกละกันนะ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะ